เต่าแดง
สวัสดีครับผมช่วงเต่าแดงแสดงของนะวันนี้พบกับโจเต่าแดงมาครับใครที่กำลังมองหากีตาร์โปร่งสักตัวนะครับทรง dreadnought สี่สิบเอ็ดนิ้วตีคอร์ดมันๆนะครับผมแบรนด์ชั้นนำในราคาไม่เกิน สี่พัน โอ้โหแบรนด์ชั้นนำราคาแค่นี้นะครับพี่โจขอแนะนำเลยกับยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น F สามศูนย์ รุ่นฮิตที่สุดเลยก็ว่าได้นะยันรุ่นพ่อยันรุ่นลูกก็ยังตามหารุ่นนี้กันเนาะมือใหม่นี่เขาหากันให้ว่อนเลยนะไปดูดีกว่าว่ามันแจ๋วกันยังไงครับกับ Yamaha F สามศูนย์ ไปครับผม อ่า โอเค ตัวนี้เป็นโปร่งไฟฟ้า gtone สี่นั่นเอง มา โอเค มาครับ มาดูปิกอัพ fishman ไม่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 นะครับผม มารุ่นท็อปเลย มาครับ มาดูกับ Yamaha F สามศูนย์ ดีกว่าว่ามันแจ๋วยังไง มาตอนนี้อยู่ที่ตัวผมละนะฮะ อยู่ที่ตัวผมไม่อยู่ที่มือแน่นอน มาครับนี่ แน่โอ้โห ใครๆก็อยากได้นะครับ F สามหนึ่งศูนย์ นะ โอ้ขยับนิดนึงนะฮะ นี่นี่คือทรงดีครับ เหมาะสำหรับการตีคอร์ดขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้ว เป็นดีแบบเต็มนะ ไม่มี cutaway นะฮะ มาพร้อม pickguard ดำแบบ โหอย่างเท่อะโค้งมายันนี่เลย แล้วก็นี่ประจบกับ fingerboard นะฮะ ไม่ธรรมดา นะ เนี่ย โอ้โห เสียง balance นุ่มเห็นแต่หน้าผมกีตาร์อยู่ข้างล่างไอ้บ้านะนี่ครับมาดูสเปคด้วยไม้หน้า spruce นะฮะสเปคทั่วไปด้านข้างครับนาโต้ด้านหลังนาโต้เงาแวบโอ้โหเคลือบแลกเกอร์มาอย่างดีนะครับผม คอครับนาโต้เป็นแบบเคลือบด้านนะฮะ fingerboard rosewood นะฮะนี่ นี่เลยจุดขายเขาคือโลโก้ยามาฮ่านี่ ใครๆก็อยากได้ F สามหนึ่งศูนย์ นะฮะนี่โอ๊ยมันใครหลุดไม่ให้นะฮะโอเค เสียง ย่านกลางย่านแหลม เด่นเลยนะฮะเบสน้อยหน่อยแต่ตีคอร์ดเล่นง่ายเพราะว่าเสียงมันคุมไม่ยากมันไม่มันไม่ได้แหลมมากเกินไปผมว่า balance นะง่ายๆเลยส่วนตัว balance ดี นะครับผมตัวนี้สายสะพายนี้ไม่มีหมุดตรงนี้อาจจะต้องไปเจาะเพิ่มหรือไม่ก็หาสายสะพายที่ นี่ฮะร้อยเชือกเอานะฮะ ตัวนี้ผลิตจากอินโดนีเซียนะครับผมนะไม่ธรรมดานะฮะ จุดเด่นของตัวนี้เลยเข้าประเด็นอย่างรวดเร็วงงๆเลยฮะข้อหนึ่งเลยครับงานดีชิบหาย ต้องบอกว่าชิบหายเลยนะงาน fret งานประกอบงานสีอะไรเงี้ยโอเคกับราคานี้เลยดีกว่าให้ดูสีอีกทีนึง เนี่ยไม้ด้านข้างออกเข้มๆหน่อยนะตัดกับไม้หน้าที่นวลๆนะฮะประมาณนี้นะฮะ โอ้ใครถือแบรนด์นี้ก็หล่อนะเป็นแบรนด์ในตำนานเลยดีกว่าแบบใครๆก็แนะนำนะฮะ Yamaha F สามหนึ่งศูนย์ ในราคาเนี่ยโปร่งธรรมดาเนี่ย สามพันเก้าร้อย เนี่ยมันอาจจะชนกับยี่ห้ออื่นที่เป็นไม้หน้า top solid ละไม้หน้าไม้แท้นะฮะพวก Keyvan ดี ห้า เอส โหมีหลายยี่ห้อที่เป็น top solid ในราคาใกล้ๆประมาณนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนึงอยากได้ top solid สเปคสูงๆก็ต้องยี่ห้ออื่นละเพราะ Yamaha เกือบ สี่พัน ก็ยังได้ลามิเนตอยู่นะครับผมนะอ่ะและเอ้ยแล้ว Yamaha มีโป่งไฟฟ้าเปล่าอ่านะฮะอยากติดปิกอัพอะไรล่ะ gtone สี่ มาติดที่ Taodang ก็ได้ fishman ไมรุ่นท็อปก็มาติดที่ร้าน Taodang ได้ gtone สี่ นี่ราคาประมาณ ห้าพัน เองนะครับผมเนาะเสียงก็ชัดเจนมากเสียงกลางหนาเลยนะ fishman mic มี mic คอนเดนเซอร์เสียงธรรมชาติประมาณ หกพัน ตีคอร์ดอย่างแบบฟินเลยเสียงมันธรรมชาติสุดๆเลยเจ็บแต่จบแน่นอนแนะนำเลยและอุปกรณ์ในการเจาะก่อนที่ใช้ในการเจาะนะครับเขาบอกว่า Import มาครับไกลมากจากประเทศจีน ยู เอส เอ เลยโหหลายบาทเลยเดือนที่แล้วจุกเลยซื้อไปเยอะเลยโหเกือบ ห้าหมื่น นะนะฮะ เพื่องานที่ออกมาดีไม่ต้องห่วงพี่โจจัดเต็มแน่นอนแล้วถามผมว่า Yamaha F สามสิบ ตัวเนี้ยเหมาะกับใครนะครับข้อหนึ่งเลยผู้เริ่มต้นเลยครับผมตั้งงบประมาณ สี่พัน อยากได้กีตาร์ทรงดี สี่สิบเอ็ด นิ้วตีคอร์ดแนะนำเลยครับสองครับชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วที่ผมเจอนะชอบแบรนด์เนี้ยโอ้โหจบกับตัวนี้ไม่ดูตัวอื่นเลยนะฮะ F สามสิบ นะ สุดๆจริงงานดีโอเคไม่มีอะไรมากแล้วถ้าถูกใจตัวนี้นะก็สามารถมาลองที่ร้าน Taodang อยู่นครปฐมแต่ถ้าหากไม่สะดวกมาเลยเองทางเรายินดีจะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะต้องทักเข้ามาถามเลยที่ร้าน Official Taodang นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ มีปัญหาอยากถามอะไรสอบถามเข้ามาเลยจะมีแอดมินพี่เตาคอยช่วยตอบอยู่แล้วนะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะ สามารถไปที่เว็บไซต์ taodang music dot com ได้เลยนะ ไม่มีอะไรละ ไปดูนะ ไปละ ย้ำอีกทีการซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณแต่เครื่องดนตรีเป็นหน้าที่ของเต่าแดงลาครับกับ Yamaha F สามสิบ กีตาร์สุดโคตรยอดนิยมและงานมันโคตรดี ไปแล้ว ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอเด็ดๆเกี่ยวกับเรื่องดนตรีมันๆสไตล์เต่าแดงนะครับผม พี่โจขอแนะนำเลยกดปุ่ม subscribe ด้านข้างนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอมันๆจากเต่าแดงนะครับผม โอเคนะครับวายนะครับ กดเลยครับ เอานิ้วกดเลยร็อกกา